ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะผมที่เราแข่งขัน Free Fire มา เก็บแต้มนะผมว่า เป็นการแข่งขันสุดโหดนะผมแล้วเป็นการแข่งขันที่บอกเลยว่าหาคนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านนะผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ 2 คนที่อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะผมเดี๋ยวเรามาถามอันดับสองก่อนเลยนะผมว่าสวัสดีครับผมอยู่กับใครครับ
ต้นครับ
ต้นนะผมอ่ะโอ้โหเป็นไงฮะเป็นไงบ้างกว่าจะมาถึงวันนี้เก็บสัปดาห์สุดท้ายแล้ว เราคิดว่าสามารถติดหนึ่งในสิบได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะผมแล้วอยากฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณฮะ
เจอกันให้วงครับ
เจอกันท้ายวงนะฮะพี่น้องโอ้โหโอเค เรามาอยู่กันที่อันดับหนึ่งครับผมเป็นไงบ้างกว่าจะผ่านมาขนาดนี้ได้
ก็ยากอยู่ครับ
ก็ยากอยู่นะผมโอ้โหพี่น้อง แล้วคิดว่าติดหนึ่งในสิบได้ไหมวันเนี้ย
ได้ครับ
ได้อยู่นะผม
มั่นใจอยู่แล้วครับ
มั่นใจอยู่แล้วนะผม อยากฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณนะ
อย่าเดินกันแจ้งนะครับ เดี๋ยวระวังยิงหัว
โอ้โหอย่าอย่าเดินการแจ้งนะผมเดี๋ยวรางวัลยินหัวนะพี่น้องประมาณนี้นะผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่เขาเข้าแข่งขันกันเลยนะผม
อยู่กับทฤษฎีเก้าเก้าครับ
ทิวสเดย์เก้าเก้าเก้าโอ้โหมันจะก้าวไปถึงไหนวะเนี่ยวันนี้คิดว่าติดหนึ่งในสิบได้ไหม
ผมจะอยู่แล้วครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ติดอยู่แล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะผมพี่น้อง อย่าฝาดบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณนะ
เจอกันไทยวงครับ
เจอกันท้ายวงอยู่แล้วนะผมพี่น้อง
พีอัดตัวครับ
พีอีอัดตัวนะผมคนนี้บอกเลยว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ อันดับสี่อันดับสามนี่เนาะประมาณนี้ครับผมพี่น้อง คือเราคิดว่าเราสามารถติดหนึ่งในสิบได้ไหมวันเนี้ย
ได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้วผมอยากฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณฮะ
เจอผมเหมือนเจออาจารย์ครับ
เจอโปรเหมือนเจออาจารย์นะผมโอเคนะผม
ติงก๊อตครับ
ติงกองนะผมได้เปลี่ยนชื่อหรือเปล่าเนี่ยเปลี่ยนชื่อเนาะเปลี่ยนชื่อนะผมอ่ะวันนี้คิดว่าติดหนึ่งในสิบได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน น่าไม่รู้ครับ ผมต้องเล่นตามเกมฮะ
ไม่รู้นะผมต้องเล่นตามเกมนะ ผมนะอย่าฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณนะ
เก่งทุกคนครับ
เกมทุกคนนะผม
มั่นใจครับทุกคนก็
ทุกคนมั่นใจนะผม
แต่ผมก็มั่นใจอยู่ครับ
แต่ผมก็มั่นใจอยู่นะผมอะครับ
หมูป่าครับ
หมูป่านะผมอันนี้ชื่อในเกมนะผมพี่น้องเป็นไง เราคิดว่าติดหนึ่งในสิบได้ไหมวันเนี้ย
โอ้ได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้วนะผมอย่าฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณฮะ
เจอวนสุดท้ายครับ
เจอกันวงสุดท้ายเจอวงสุดท้ายนะพี่น้อง
นายครับ
นายนะผมโอ้โหเราคิดว่าสามารถติดหนึ่งในสิบได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะผมอย่าฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณนะ
ระวังหัวแตกครับ
ระวังหัวแตกนะพี่น้องโอ้โหเป็นไงครับ
ชาวครับผม
ดีชาวเนาะชาวเนาะซีเอ็นชาวเนาะ
ครับผม ซีเอ็นชาวครับ
วันนี้คิดว่าติดหนึ่งในสิบได้ไหม
ติดสิครับ
เราอยากฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าแข่งขันกับคุณฮะ
ถ้าเก่งก็มาครับ
ถ้าเก่งก็มานะพี่น้องโอ้โห
ถ้าแน่ก็มา
ทนายก็มาด้วยนะผม